ป้าทุกคนมื้อนี้เรามีโอกาสได้มากราบไหว้วัด เอ่อที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะคะพี่น้อง เป็นวัดที่สร้างด้วยไม้สักทองนะพี่น้อง อู้สวยงามมาก ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อเทศกาลเนาะค่ะ ช่วงวันหยุดปีใหม่เนาะ คนก็สิหลายแหน่จักหน่อยขออนุญาตเด้อค่ะ ก่อนอื่นเราก็สิไป เอ่อ กราบไหว้สักการะบูชาก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็น ศาลาที่สร้างด้วยไม้สักทองนะคะ พี่น้อง เราก็สิไปกราบไหว้ก่อนเลยเนาะจ้า โอ้สวยงามมาก ทุกอย่างเฮ็ดด้วยไม้เบิดเด้พี่น้อง เป็นไม้สักทองเนาะจ้า พอเราไหว้พระเสร็จแล้วเนาะจ้า เราก็สิไปกราบไหว้เอ่อเจดีย์ศรีมหาสารคามเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเจดีย์ประจำ เอ่อจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่ชาวมหาสารคามสักการะบูชานะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเจดีย์พอไหว้แล้วแล้วเราก็สิมาพ้อช้างเนาะจ้า ช้างตัวหนึ่งนี่ล่ะ เราก็เลยมาให้อาหารช้าง เป็นแตงโม โอ้ย กินเบิดมื้อเบิดเว็นบ่อิ่มบ่น้อพี่พายเอ้ย อันนี้ก็เป็นช้างตัวผู้อีหล่าอยากให้อาหารช้างก็เลยไปเอาแตงโมมาให้เนาะจ้า อ่าที่นั่นมีบริการเฉพาะแตงโมเนาะจ้าเนาะ มาที่นี่เราก็สิย่างกลับไป อ่าตรงปราสาทอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปราสาทที่สร้างด้วยไม้เนาะ บาดที่นี่เราก็ไปพ้อเอ่อก็ถือว่าเป็นบุญเนาะพี่น้องเนาะ เราไปพ้อเอ่อเจ้าอาวาสของวัดป่าวังน้ำเย็นเนาะพี่น้อง โอ้ยให้เพิ่นเคาะหัวให้เคาะหลังให้สามเทื่อ ดีหลายโอสาธุเป็นบุญของผู้ขามากๆเลยที่ได้ไปเจอกับเจ้าอาวาสเนาะค่ะพี่น้องอ่าพอกลับจากมหาสารคามแล้วแล้วเราก็ว่าสิมาแวะหอโหวดเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้แวะเนื่องจากว่าบ่มีหม้องจอดรถเราก็เลยล่วงมาบ้านเลยพี่น้องพอมาฮอดบ้านก็ตกแลงมาเนาะพี่น้องมันก็ค่ำแล้วเนาะโอ้ยก็มาย่างปลาเอาบรรยากาศซั่นตั่วบัดก็สิมาเผาปลาข่อเนาะจ้า
มื้อนี้เมนูปลาเผา ปลาซ่อนเผาปลานิลเอ้ยไม่ใช่ปลานิลปลาสลิดบางบ่อ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า พอกินข้าวแลงแล้วอากาศก็หนาวเย็นเนาะพี่น้อง ได้เวลานอนหลับฝันดีจ้า